นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ ห้าผลไม้นี้ช่วยได้ รีบหามากิน พี่ปลา พี่ปลานอนไม่หลับเลยทำอย่างไรดีวันนี้ พี่ปลาจะแนะนำในเรื่อง ห้า ผลไม้ที่ช่วยทำให้เราหลับสบาย มีอะไรบ้างตามมาเลย หนึ่ง เชอรี่ เอ้า เชอรี่มีดีอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลย เชอรี่ หากทานเป็นประจำสม่ำเสมอจะช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้อย่างแน่นอน เพราะในเชอรี่มีส่วนประกอบของฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งช่วยในการนอนหลับได้เป็นอย่างดี และในเชอรี่ยังมีน้ำตาลจากธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มระดับพลังงานและช่วยเพิ่มอารมณ์อีกด้วย โอ้โห หลายคนนะชอบกินเชอรี่เขาบอกมันอร่อย มีรสเปรี้ยวๆหวานๆซึ่งผู้หญิงชอบแน่นอนเลยมันต้องดีแน่ๆ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าเชอรี่มีประโยชน์มากมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพิ่มพลังงานของเราได้อย่างที่คาดไม่ถึง โอ้โห จริงเหรอพี่ปลาจริง เพราะว่าการกินเชอรี่ช่วยเพิ่มระดับพลังงานของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในเชอรี่มีน้ำตาลจากธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มอารมณ์และเพิ่มระดับพลังงานของเรา สอง ช่วยให้เรานอนหลับได้อย่างสบาย ยอดเยี่ยมปัญหาหลายคนมีปัญหาเรื่องนอนหลับอย่างมาก เชอรี่สามารถช่วยเราในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี แน่นอนเลย หากเรามีปัญหาการนอนหลับ หลับยากพลิกตัวไปมาหลายตลบ โอ้โห นับแกะก่อแล้วก็ยังนอนไม่หลับขอให้บอกเลยว่า การกินเชอรี่อย่างสม่ำเสมอช่วยให้เราได้ผลอย่างแน่นอน เชอรี่มีเมลาโทนินช่วยในการนอนหลับดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ข้อที่สาม เชอรี่ดีสำหรับดวงตาของเรา เราก็อยากมีดวงตาที่สวยใส เพราะว่าอะไร ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ อ่า อีกเหตุผลที่ควรจะกินเชอรี่ทุกวัน เพราะเชอรี่เป็นผลไม้ที่ดีสำหรับดวงตาของเรา เชอรี่มีวิตามินมากมาย และยังมีเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยส่งเสริมวิสัยทัศน์ที่ดี และทำให้ดวงตาของเรามีสุขภาพดีด้วย สี่ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง ไอ้เชอรี่สำคัญจริงๆ แน่นอนเลย เรารู้ไหมว่าการกินเชอรี่เป็นประจำ สามารถต่อสู้กับโรคมะเร็งบางชนิดได้ เชอรี่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพที่ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ทั้งยังช่วยในเรื่องการเกิดริ้วรอย ทำให้ชะลอความแก่ได้ด้วย ห้า ช่วยให้ระบบย่อยอาหารได้ดีขึ้น โอ้โห เชอรี่ช่วยได้ขนาดนี้ใช่เลย เชอรี่ช่วยได้ขนาดนี้เลย เชอรี่มีปริมาณเส้นใยสูง จึงช่วยปรับปรุงระบบการย่อยอาหารของเรา และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลของเราได้อีกด้วย หก ลดอาการบวมและบรรเทาอาการปวด อ้าว เชอรี่ช่วยได้อย่างนี้เลย นี่ค่ะ พี่ปลาบอกเลยว่าเชอรี่ผลไม้สีสวยที่มีแอนโทไซยานิน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน และสามารถช่วยลดอาการปวดและบวมได้เป็นอย่างดี ทั้งยังช่วยป้องกันและรักษาโรคเกาต์ อาการข้ออักเสบปวดบวมตามข้อได้มาก โอ้โห เรียกว่ามากถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากรับประทานต่อเนื่องเป็นประจำ และหากเรามีอาการปวดข้ออักเสบ ลองกินเชอรี่เข้าไปแทนการกินยา และลองสังเกตว่ามันเหมาะกับเราหรือไม่ เจ็ด ช่วยป้องกันอาการปวดกล้ามเนื้อเชอรี่ดีขนาดนี้เลยนะ ไม่กินไม่ได้แล้ว พี่ปลาบอกเลยว่าแม้กล้วยจะมีโพแทสเซียมสูง แต่เราอาจจะไม่ชอบกินมันเลยก็ได้ เชอรี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่เราสามารถรับโพแทสเซียมจากเชอรี่ได้เหมือนกัน โพแทสเซียมจะช่วยลดและป้องกันการปวดกล้ามเนื้อ นอกจากนี้น้ำเชอรี่ยังช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้ โอ้โห ดีจริงๆ ข้อที่แปด ความจำดีและบำรุงสมอง โอ้โห ตอนนี้เครียดมากเลยพี่ปาบางทีจำอะไรไม่ค่อยได้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเชอรี่ช่วยได้ เรามาฟังกันเลยว่าเชอรี่ช่วยได้อย่างไร แน่นอนเลย หากเรารู้สึกหลงหลงลืมลืม เชอรี่สามารถช่วยความจำของเราดีขึ้น เรียกได้ว่าเชอรี่เป็นอาหารของสมองเลยก็ว่าได้ ดังนั้นเมื่อสมองรู้สึกเมื่อยล้า โอ้โห คิดอะไรก็ไม่ออก เอาลองหยิบเชอรี่มากินดูจะดีมาก ข้อเก้า เชอรี่ดีสำหรับหัวใจของเรา หัวใจของเรา พี่ปราบอกเลยว่าเชอรี่ถือเป็นผลไม้หรืออาหารที่ดีสำหรับหัวใจของเรา เชอรี่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ แล้วก็ไม่สายเกินไปที่เราจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพของหัวใจของเราให้แข็งแรงด้วยเชอรี่ สิบ ลดอาการอักเสบ เอาเชอรี่ช่วยลดอาการอักเสบได้เหรอ ได้แน่นอน ฟังกันเลย พี่ปลาอยากจะบอกว่าหนึ่งในประโยชน์ด้านสุขภาพที่สำคัญที่สุดของเชอรี่คือช่วยลดอาการอักเสบได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับนักวิ่งนักกีฬาที่อาจจะปวดเนื้อปวดตัวเมื่อยกล้ามเนื้อกล้ามตัวได้รับบาดเจ็บหลังการออกกำลังกายหรือกิจกรรมหนักๆ เช่นเดียวกันกับสำหรับผู้ป่วยโรคข้ออักเสบ ถ้าเรากำลังทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดให้ลองดื่มน้ำผลไม้เชอรี่วันละสามครั้งก็จะช่วยเราได้ดีขึ้น คราวนี้เรามาดูเลย โอ้โห แล้วผลไม้ชนิดที่สองคืออะไรพี่ปลา กล้วย อ่า กล้วยที่เราชอบทานกันนะกล้วยมีประโยชน์อย่างไรมาฟังพ่อพี่ปลาเลย กล้วย กล้วยมีทริปโตฟานอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นเซโรโทนิน ฮอร์โมนแห่งความสุข ทำให้เราหลับง่าย และที่สำคัญ กล้วยเป็นผลไม้ที่อุดมด้วยโพแทสเซียมกับแมกนีเซียม สามารถช่วยคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และในกล้วยยังมีกรดอะมิโนทริปโตแฟน ช่วยลดอาการเครียด ลดอาการปวดไมเกรน และทำให้จิตใจของเราสงบอีกด้วย สาม เสาวรสช่วยทำให้ร่างกายเราได้ผ่อนคลาย ช่วยให้นอนหลับได้สนิท ช่วยในเรื่องของผิวพรรณและต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดี บอกได้เลยว่าเสาวรสมีวิตามินเอ ซึ่งช่วยลดความดันโลหิต ช่วยในการมองเห็นแล้วก็บำรุงสายตา แน่นอนค่ะ เอาผลไม้ที่เราจะบอกต่อไปชนิดที่สี่คือ มะเฟือง สี่ มะเฟือง มะเฟืองดีอย่างไร มีคำตอบ มะเฟือง ผลไม้รสชาติออกเปรี้ยวอมหวาน อุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน เอ วิตามิน ซี ไนอาซีน แคลเซียม ฟอสฟอรัสเหล็ก ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ควบคุมการเต้นของหัวใจให้สม่ำเสมอ ควบคุมกล้ามเนื้อ ช่วยให้เลือดแข็งตัวง่าย ช่วยเสริมสร้างกระดูกกับฟันให้แข็งแรง และมะเฟืองยังมีฤทธิ์กล่อมประสาทช่วยระงับความฟุ้งซ่านได้ โอ้โห ดีมากๆเลย และข้อที่ห้า อัลมอนด์ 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 และอัลมอนด์ดีอย่างไร อ้า พี่ปามีคำตอบ อัลมอนด์เป็นสุดยอดผลไม้ที่ช่วยให้หลับ เพราะในเม็ดอัลมอนด์มีแมกนีเซียม ซึ่งช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ชวนให้นอนหลับ และอัลมอนด์ยังอุดมด้วยโปรตีน ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดระหว่างนอนหลับ การทานอัลมอนด์หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนจะเข้านอนสองชั่วโมง ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย โอ้โห เห็นไหม ห้าผลไม้ที่พี่ปลาบอกเลยว่าเป็นผลไม้ที่แบบเราชอบกันนะและอร่อย เชอรี่ กล้วย อ่า แน่นอนเลย มะเฟือง อัลมอนด์ และที่เราไม่ลืมแน่นอน พี่ปลาพูดเลย อีกครั้งที่พี่ปลาจะพูดใหม่นะคะ มีอะไรบ้าง เรามาฟังกันเลย หนึ่ง เชอรี่ เอา อย่างที่บอกไปแล้ว สอง ผลไม้ที่พี่ปลาบอกเลยที่บอกเราขาดไม่ได้ก็คือกล้วย อร่อย อร่อยค่ะ สาม สาวรส สี่ มะเฟือง ห้า อัลมอนด์ เอา พี่ปลาบอกเลยว่า เอา นอกจากทานผลไม้แล้วเราต้องดูแลตัวเองอย่างไร แน่นอน ถ้าเราจะนอนหลับได้ นอกจากเราทานผลไม้แล้ว เราต้องดูแลตัวเองด้วย การดูแลตัวเองง่ายๆคืออะไร อาหาร ไม่เครียด ออกกำลังกาย และแน่นอนเลยทำจิตใจให้เราให้ผ่องใส ไม่แบก ไม่เอาความเครียดกลับเข้าไปนอนด้วย ไม่เอา ไม่เอา ถึงเวลานอนก็นอน อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจให้พี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ